สวัสดีครับผมอยู่กันในเกม WWE Smackdown Shut Your Mouth นะฮะตอนที่ 8 แล้วในโหมดเนื้อเรื่องปะ วันนี้เราอยู่กันในศึก Raw is War นะพี่น้อง Let's go ช่วงนี้จะเป็น ไอ้นี่นะ King of the Ring เราเป็นแมตช์ tag team เว้ย จับคู่บ๊อบเบเลเจอ Undertaker จับคู่กับวิลเลียมรีเกิลมาฮะ Undertaker ไม่จบใช่ไหม อยากจะเจอใช่ไหมฮะ มาอยู่กันในศึก Raw ปะ ช่วงนี้ก็อยู่ศึก Raw รัวๆนะฮะเอาเทสถ้ายืนรออยู่กลางเวทีฮะเทสนี่ไม่ได้เข้าร่วม King of the Ring ฮะดูสิว่าจะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเขาต้องการอะไรฮะ เทสบอก King of the Ring เนี่ยไม่สมเหตุสมผลสำหรับฉันเอาซะเลยนะ รู้ไหมว่าไพ่เอชเนี่ยมีสำคัญมากกว่าไพ่คิง ฉันสำคัญกว่าฮะ ไอ้ผู้ชนะ King of the Ring เนี่ยไม่สำคัญหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยสำคัญกว่าพวกนั้น เอสำคัญกว่า ฉันเนี่ยจะเตะก้นผู้ที่ชนะมากกว่าฉันจะเตะก้นผู้ชนะ นะไอ้แชมป์ฮะ จะจัดการผู้ชนะ แล้วก็จัดการแชมป์โลกด้วยสโตนโคออกมาฮะเอ้ยพูดถึงแชมป์แล้ววะ แหมมึงก็ทบกูนะเว้ยพูดถึงกูหรือไงไอ้เทส เราโดนเยาะเย้ยฮะเราจะตอบว่าไง จะบอกว่านายเป็นไพ่เอชนั้นเหรอหรือว่า นายมันก็แค่ไพ่โจ๊กเกอร์นะฮะ ดูสิว่าเราจะให้ความสำคัญกับเทสไหมเทสบอกว่า มันคือไพ่ใบสำคัญนะฮะ เราไม่ต้องสนใจมันดีกว่าไม่ต้องสนใจหรอก บอกมึงคือโจ๊กเกอร์ มึงคือไพ่โจ๊กเกอร์ ตอบว่ามันไม่ใช่ไพ่สำคัญ โอ้อย่างแกนะ ไม่สำคัญหรอกไม่ยุ่งด้วยดีกว่าไปแล้ว ไม่ให้ค่านะ <laughs> ไม่ยุ่งกับเทสเอาเลยเป็นแมตช์เดียวๆเลยฮะสโตนโคเจอกับเทสในคืนนี้ปรับจากแมตช์ tag team ไปแมตช์เดียวๆนะปะ มันเรียกร้องความสนใจจากแชมป์ มึงไม่ใช่เอหรอกมึงคือโจ๊กเกอร์นะปะ เจอเดียวๆอันเดอร์เทเกอร์มาครั้งที่แล้วมึงจุงหน้ากูใช่ไหมครั้งนี้เดี๋ยวหาเรื่องมาอีกรอบดีกว่า <laughs> มาเฮ้ยไง อันเดอร์เทเกอร์
Taker is one of the most dangerous
อันเดอร์เทเกอร์บอกแกอีกแล้วเหรอสโตนโค นี่ฉันขอถามแกหน่อยนะ นี่ใช่ฟันจริงๆของนายไหมนี่ใช่ฟันนายหรือเปล่า นายเนี่ยอยากจะรักษาฟันของนายให้อยู่ในปากใช่ไหม ให้ตอบว่าใช่หรือบอกว่าถ้าได้ก็มาสิประมาณนะฮะ เหมือนประโยคหาเรื่องฮะเราจะ โอเคครับหรือว่า ถ้ามึงจะเอาก็เอาฮะ โอเคเราไม่หาเรื่องดีกว่า อันเดอร์เทเกอร์บอกฉันอยากจะแนะนำแกว่านายอย่ามาเสนอหน้ากับฉันอีกเลย หรือว่านายเนี่ยอยากจะ ให้ฉันแงะฟันของนายมาเป็นสร้อยคอ ขู่เว้ยโอเคเราไม่อยากหาเรื่องเว้ยจบก็จบฮะไม่อยากกระทืบมันแล้ว โอเคเราไม่ได้ตอบกวนตีนนะมันกวนตีนแล้วเราไม่กวนตีนกลับเดี๋ยวมันชกปากอีก <laughs> ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมมันฮะ มา ทัวร์นาเมนต์ King of the Ring โกดัสเจอกับ แลมสตอม แลมสตอมเข้ารอบ อ๋อมีทัวร์นาเมนต์อย่างนี้ด้วย แลมสตอมเข้ารอบเพื่อจะไป ทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะ ล็อกแวนแดมเจอกับบิ๊กโชว์อ๋อแมตช์นี้มัน skip ว่ะไม่ให้เข้าไปยุ่งในแมตช์ แลมสตอมไปเจอกับ RVD ล็อกแวนแดมนะฮะในรอบหน้านะ เราสโตนโคเจอกับเทสนะเทสมันมาหาเรื่องฮะ เหมือนจะหาเรื่องอยากชิงแชมป์ปากดีฮะเราก็บอกว่ามึงไม่แค่โจ๊กเกอร์มึงไม่ใช่ไพ่เอดหรอกฮะ ไม่อยู่ในสายตานะมากระทืบเล่น มา ได้ขึ้นปล้ำแล้วมา เนี่ยจากออสตินเท็กซัสแชมป์ Undisputed คนปัจจุบันสโตนโค มา เจอกับนี่เลยฮะเทสนะฮะตอนนั้นนี่เป็นตัวแสบนะเทสนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ มาเทส สูงใหญ่ปล้ำดีนะฮะ แต่ว่าพูดออกไม่ค่อยเก่ง มาเทส นี่ดาวรุ่งมาแรงอีกคนนะเทส แต่ไปไม่ถึงฝัน วันนี้มาสโตนโคกระทืบดับฝันซะหน่อยมาโอ้เฮ้ยเอาเดี๋ยวเฮ้ยมันมีท่าไม้ตายเลยว่ะทุกคนเทสโอ้เจอจับหักคอโอ้โห เดี๋ยวโอ้ยมันมีท่าไม้ตายเลยเราต้องระวังท่าไม้ตายดีๆนะ กลัวจะโดนแล้วจะแพ้เลยไง เลยมานี่มาฮะ ลาเซเลสวิตมาอยากจะเป็น ผู้ท้าชิงเหรอมึงอยู่เหนือกว่า ผู้ชนะ King of the Ring ใช่ไหมไม่ได้เข้าร่วมแล้วงองแงเฮ้ยเจอจับ back body drop เดี๋ยววันนี้มา กระทืบก่อนมาจะกระทืบแชมป์มาเสริมแรงโอเฮโอเยฟันศอกมา King of the Ring มันยังไม่ได้เข้าร่วมมาโอเฮโอ โอ้โหเดี๋ยว เอ้ยระวังท่าไม้ตายมันมีท่าไม้ตายได้ไงชูนิ้วกลางก่อนโชกก็ให้ มานี่ อยากจะดังอยากจะโด่งจะดัง ต้องเจอคนดังอถีบอะไรไม่โดนเตะ stunner ไปเลย stunner แบบเบาๆฮะแล้วขย้ำซ้ำ ปากดีนะขอปากดีนะเหรอฮะไม่ได้เข้าร่วมแล้วงองแงอยากจะชิงแชมป์โลกเหรออยากจะเป็นเอดเหรอฮะ โอ้ยไม่ใช่ไพ่เอดแล้วมึงคือไพ่โจ๊กเกอร์โอ้โจ๊กเกอร์เล่นกูอ่วมแล้วมึงมีท่าไม้ตายก่อนได้ยังไง ระวังท่าไม้ตายมาดีๆโดนทีนี่อาจแพ้เลยนะฮะภาคนี้โดนท่าไม้ตายนี่มีสิทธิ์แพ้สูงจับ sidewalk walk slam เดี๋ยวน่าจะทิ่มเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง มาเจอจับยกขึ้น suplex ไปเลยมาฮะ เก่งแล้วก็เทสเก่งแล้วก็เทสฮะ โอ้ยเว้ยระวังระวังระวังมันจะใส่ท่าไม้ตายเรานะ มันมีท่าไม้ตายแล้ว ถีบหน้าบิ๊กบูนี่อย่างเท่บอกเลยฮะ กดมันซะเลยมา1 2 3แพ้เลยเอา โอ้โหใจเสาะเหลือเกิน เอ้ยแพ้ง่ายเฉยฮะ เทสบอกลืมนอนเพลินไปหน่อย เอาเลยเป็นชนะเฉยเลยฮะเทส นี่แหละว่าเอชแห่งวงการบอกแล้วคือโจ๊กเกอร์โดน2ทีเดี้ยงนะ เอาเฮ้ยเอาเจคริสเจริโก้มาเฉยเอาอะไรอะไร เอาเฮ้ยโอ้โหดูมันอัดโอ้ยคริสเจริโก้โดนเอชของจริงมาฮะเอชของจริงมากระทืบกูเฉยโอ้โหโอ้โหสโตนโคบอกกูอุตส่าห์ ปล้ำแมตช์สบายๆแล้วเฮ้ยมึงอย่าเจ๊งนี่ผู้ท้าชิงคนใหม่คือกูเว้ย นะโอ้สตูคนใหม่อะคริสเจริโก้โอ้หายตั้งนานนะนึกว่าหายไปไหนโอ้สโตนโคบอกกูไม่ได้ตั้งตัวเลยเฮ้ย ไม่ได้ตั้งตัวเลยเฮ้ย มึงเจอกูแน่ฮะไอ้เจริโก้มารอบเหลยกันเลย แค้นเหลือเกิน มาต่อเลยศึกรออีกวิกนึงเลยปะ อ๋อมันจะอยู่ศึกรอรัวๆช่วงนี้มีเนื้อเรื่องกับศึกรอใช่ไหมปะ ไอเจริโก้มึงกวนตีนเป็นสโตนโคจับคู่กับบ๊อบเบเลเจอเจริโก้จับคู่อันเดอร์เทเกอร์โอเคเจอไอเกอร์แล้วไอเทเกอร์แล้วอลิเก่าเว้ย มาดิ อยู่กันได้ศึกรออีกรอบนะฮะ วันนี้เจอแมตช์ tag team เว้ย มาดูซิใครกวนตีนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกางเกงแดงๆมาไอ้บูทีมาชวนคุยซะหน่อยดิ ไงพ่อหนุ่ม รูปหล่อ มีอะไรมาคุย เฮ้ย sucker นี่เฮ้ย sucker บูเกอร์ทีอะ นี่นายเดินผ่านบูเกอร์ทีนายจะไปทักทายบูเกอร์ทีหน่อยหรือ อันแรกตอบก็กำลังจะทักทายอยู่นี่ไงอันสองบอกอะไร อันสามบอก sorry อะไรดีกว่า watch บอกฉันหน่อยว่าคุณจะไม่ได้พูดแบบนั้น นี่คุณกำลังจะคุยกับบุกเกอร์ทีอยู่ใช่ไหมกำลังจะทักทายบุกเกอร์ทีใช่เปล่า ใช่สิเขาทักอยู่เนี่ย ฉันละเกียจพวกอันธพาลแบบคุณจริงๆไปซะเถอะไอเวนโซโก โอเค มาทักทาย <laughs> มาหาเรื่องฮะบุกเกอร์ทีไปเลยไปโอเคฮะโอเคไม่ได้เป็นเรื่องฮะ มาดูทักทาย สมานฉันท์หรือทักทายเพื่อหาเรื่องฮะไม่รู้อะแมตช์แรก DDP จับคู่กับแบชชอเจอชอนเซเซียกจับคู่กับอัลเบิร์ต เป็นทีมแบชชอชนะ tag team ทัวร์นาเมนต์ King of the Ring แลมสตอมเจอกับ RVD ฮะดูใครจะได้เข้ารอบ เป็น RVD เข้ารอบเว้ยอ๋อทัวร์นาเมนต์ฝั่งนู้นนี่ เบนวาเจอกับมาร์คเฮนรี่ มาแมตช์วันนี้ฮะ สโตนโคจับคู่บ๊อบเบลเจอเจริโก้จับคู่กับอันเดอร์เทเกอร์ปะ เจริโก้มันกระทืบกูใช่ไหมอันเดอร์เทเกอร์ก็กวนตีนกูใช่ไหมนึกว่าจะจบกันแล้วซะอีก มันจะหาเรื่องท้าชิงแชมป์กลับนะฮะ มาวันนี้มาปล้ำแมตช์ tag team นะอาทิตย์ที่แล้วตอนแรกจะได้ปล้ำแมตช์ tag team ไม่ได้เว้ยเจอเทส มาจับคู่กับบ๊อบเบเลดัตลี่บูลลี่เลนะฮะ ตอนนั้นนี่ไม่ได้คู่กับดีวอนแล้วนะดีวอนไปอยู่ SmackDown เป็นบาทหลวง มาบ๊อบเบเลเฮ้ยเหมือนจะเป็นแชมป์อยู่อ่ะอ๋อเป็นแชมป์ tag team เว้ยอ๋อเหมือนช่วงนั้นจะจับคู่กับสไปร์นะฮะน่าจะได้คู่กับสไปร์แหละ คู่ tag team โอ้โหดูเข็มขัดเราใหญ่เหลือเกิน นี่ฮะแดนนี่สีพินโยหรือหม่อมถนัดแดกก็ไม่ใช่นะ เหมือน มาเจอกับไอ้นี่ฮะไอ้ปากเสียไอ้กวนตีนนะฮะ <laughs> ไอ้เจริโก้มึงกระทืบกูสัปดาห์ที่แล้วนะ สัปดาห์นี้มึงมาเจอกูหน่อยฮะ แล้วมันคู่กับอันเดอร์เทเกอร์อลิเก่าแล้วด้วยไง ไอ้เจริโก้ฮะ หรือมันจะเป็นผู้ท้าชิง คนต่อไปวะ มา King of the World มานี่เจริโก้จอมปากเสีย ยุคนั้นกำลังกวนตีนเลยฮะ เพิ่งได้แชมป์ Undisputed มาไงใช่ไหม แล้วก็เสียให้ Triple H แล้วก็รวมเป็นเข็มขัด Undisputed เส้นเดียวอะ เส้นที่เราคว้าอยู่ฮะ Triple H น่าเสียให้ฮองโฮแกนฮองโฮแกนเสียให้ Undertaker ตามเนื้อเรื่องตอนนั้นนะ นะ และคู่ tag team ของคริสเจริโก้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอลิเกาเราเอง อันเดอร์เทเกอร์เฮ้ยเอามีสร้อยคออ๋อมึงแชมป์อินเตอร์วะ มึงไปได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเทเกอร์โอ้โห ต้องห้อยหลวงพ่อฮะเสียแชมป์โลกให้เราไปหาแชมป์อินเตอร์มาห้อยคอแทนนะ เอ้ยแมตช์นี้มีแต่แชมป์เว้ย แชมป์ tag team บ๊อบเบเล่ เราแชมป์โลกเจริโก้ไปเป็นแชมป์อันเดอร์เทเกอร์แชมป์อินเตอร์มาแมตช์ tag team อ๋อเป็นทอร์นาโด tag team โอเค ดีดิได้มั่วเดี๋ยวทีละคนอย่ามั่ว นี่ชูนิ้วดีบ๊อบเบเล่เพื่อนอัดมันอัดมันอัดมันดิโอ้โห โอ้ย บ๊อบเบเล่อัดแหลกอัดกูเฉยมาอันเดอร์เทเกอร์มึงมากับกูเดี๋ยว มึงมากับกูโอ้ย กวนตีนสัปดาห์ที่แล้ว week ที่แล้ว part ที่แล้วนี่มึงต่อยหน้ากูใช่ไหมอยากได้ฟันกูเป็นที่ห้อยคอเหรอมานี่มาฟันมึงก่อน บ๊อบเบเล่อัด Y2J ไปโอ้ยอุ้ยอะไรอะไร มึงอะไรเลยอัดบ๊อบเบเล่อัดไปเพื่อนอย่าให้เสียชื่อเสียง คู่แชมป์โลกเลยนะมึง อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยเดี๋ยว โดนทุบเมื่อกี้เขากดกันฮะ เราไปกดผิดไปช่วยเฉยเดี๋ยวโอ้ศอกครึ่งหน้าจะเอาฟันจะเอาฟัน จะเอาฟันเหรอฮะ เฮ้ยเด็กเกอร์คู่ต่อสู้มึงคือกูมึงคือกูคู่ต่อสู้มึงคือกูไปนู่นปั๊มเอ้ย ล่วงไป ไอโก้ไอโก้ขออัดไอโก้ก่อน ไอเกอร์ไอเกอร์ไอเกอร์มาไอเกอร์ มาไอเกอร์ไอเกอร์คู่ไอโก้ฮะ เฮ้ยบ๊อบเล่ดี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  ดีดีอย่าแพ้นะบ๊อบเล่ แพ้มึงโดนตืบโอ้โห เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ไอโก้ไอโก้มึงมานี่เอามันมีโดนอีกเดี๋ยวเจอเตะโอ้ยเดี๋ยวทีมเดี๋ยว ไอโก้ เอาเฮ้ยเจอมันลุมซาติเลสวิตโดยอันเดอร์เทเกอร์ เอาเจอจับโกเจออ่ะบ๊อบเล่โดน Wall of Jericho เดี๋ยวยังอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งนี้อย่านัวอย่านัวเอากดผิดโดนบ๊อบเล่อีกแล้วบ๊อบเล่โอ้ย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  โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันเดอร์เกอร์ขึ้นเชือกแล้วขึ้นทำไมกูกดผิดไม่ได้หรือไง <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยบ๊อบเล่ ช่วยหน่อยบ๊อบเล่ช่วยหน่อย โดนอัดครับ ฝั่งเขาสมานฉันท์มาฝั่งเราอัดผิดกันบ่อยเหลือเกินเจอจับนี่ฮะ Wall of Jericho ฮะ Boston Crab เดี๋ยวดิดีๆดิ ดีๆดิ บ๊อบเล่เฮ้ยโดนชกโอ้ยโตนโตนโตนปาโตน โอ้ยโดนอันเดอร์เทเกอร์อัดอย่างเดียวเลยเดี๋ยว เอ้ยทอนโด tag team มาใครจับโกชนะเลยนะ เจอไม่โดนกูหรอก นี่มา จับยกสูเพลก ไอโก้ไอโก้มึงอัดเพื่อนกูมากไปแล้ว มานี่ดิเอ้ย อัดไป เจอเอาหัวมั่วมั่ว มั่วมั่วมั่วเจอโอ้โหกระโดด clothesline อ่ะเฮ้ยบ๊อบเบเล่เอามึงไปร่วมกับเขาอีกโถเอ้ยกดผิดอีกแล้วบ๊อบเบเล่มั่วเก่งเหลือเกิน โอ้ย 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 โอ้ยโดนอีกแล้ว เอือก เอือกนะฮะฝั่งเรานี่หมอกระแตตุ๋ยโดนมันเล่นรัวๆอย่าให้แพ้เขาด้วยเจอจับบิดแขนจับ โยกบิดกลับรวบแขนโอ้แขนหลุดพอดี โอ้โหเจอคอมต่อย โอ้ยบ๊อบเล่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน อัด เดี๋ยว มึงมาช่วยกูใช่ไหม มานี่ดิกูต้องช่วยมึงเนี่ยฮะ นี่ฟันเนี่ยฟันมึงออกอีกสับเอ้า โอ้โหบ๊อบเล่มึงโดนอะไรแพ้เนี่ย อะไรวะ กากเหลือเกิน โอ้โหแพ้เฉยเลยโอ้โหแพ้แมตช์แรก ในการเล่นเลยเนี่ย โถ่เอ้ยแพ้เขาเฉยบ๊อบเลโอ้โหนะกูโดนอัดซ้ำเลยเห็นไหมคริสเจริโก้ฮะอัดสโตนโคซ้ำไม่จบเว้ยไอโก้ไม่จบเว้ย เจริโก้บอกอย่าลืมมาที่สนามในวันอาทิตย์นี้นะทุกคน แล้วก็ ถ้าแกอยากจะอยู่บ้านจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่จะน่าอายหรอกนะ ถ้าแกไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร เหมือนเจอกันอาทิตย์นี้อ่ะถ้าไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรสโตนโค กูโดนกระทืบว่ะ โอ้โหฮะ กูว่า King of the Ring เนี่ยเจอไอโก้แน่นอนผู้ท้าชิงคนต่อไปเนี่ย ก่อนคนชนะ King of the Ring ศึกต่อไปศึก King of the Ring ทุกคนดูซิว่าเราจะได้เจอกระทืบกับไอโก้ไหมแล้วก็ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ King of the Ring ฮะ รอดูกันต่อไปเนอะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปเด้อ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยเด้อยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ช่วงนี้อากาศหนาวหนาวหนาวร้อนร้อนนะยังไงก็อย่าให้ป่วยแล้วกันเนอะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
With you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to.